นี่จะเป็นเหยื่อ ได้นะครับ เหยื่อมันนะครับไม่มีผลครับ มันมีหอนห้อยกิน เอ้ย ใส่กระแตต่อ
กู้ติ
ดูตัวใส่กระแตใส่บ่กระแต
ใส่ก็ใส่
ใส่เหม็นดอน
หลังแรก
คือห้อยกัดอยู่คือพลัน หึ
หนูน้อยวะ
นั่นแหละ เพราะว่าผมว่าอันนี้ หน่อยเนาะ
ใส่จุ่มกันแท้
อ๋อ บ่เห็นหลังนึงก็เห็นหลังนึงเฮ้ย แม่คือบ่ถือกวะ
เอ้า ลั่นยังดี
เออ อืม เอาไปอ่ะ แม่เขาเขาเขามุนนี่เลยเลย
เหี้ยหยังหอย เหี้ย
เจ้า บ่ถือกวะ คือเป็นไงวะ อืม มันขี่มันนี่เดี๋ยวกูมันหนูน้อยเลยนี่พูดหรอ
ฮะ
อืม
หนูน้อยวะ
น้อยใส่
ขี้ใหญ่เติบ
อืม เปียกๆอยู่นี่ อืม
อืม
โอ้
ขี้ใส่กลับพร้อม
อ้าวคือบ่ถือกวะ มันเข้าทางหลังสิวะ อืม เปลือกให้ไป เอาไปถือหลังอื่นเขา
อืม
นั่นอยู่ครับเราบ่ถือครับ
อีกไม้หนึ่ง เอ้ย
ยากมากนะครับ มันไกลมากเลย
ถือว่า
อ้าววลันวะ
ไม้ ถือว่า
มันมากินกี่ไต้ มันไม่กัดมันไม่กัดเขากองไอเล่เลยพุ่นเหรอ ขี่มากองใส่กลับอีกแล้ว โอ้ มันขี่ใส่กลับพุ่นเห็นมั้ย
ขี่ใส่กลับ
เออขี่ใส่เขากองเขามันกัดมูเล่เลยเนี่ย อิหยังวะ
กูกู
ว่าถือกันนี่วะ วลันเฉย โบราณ โบราณ
หนูน้อยวะ
ใจมินอยู่ หึ
หนูน้อย
บ่น้อยหรอก ขี่ก้อนเนี่ยหนูก็โดน บ่น้อยเด้อขี่มันเห็นบ่ ว่ากัดหญ้าไปขึ้น
สามหลังแล้ว รุ่นหลังต่อไป
มีปากงูเลยนี่
นั่นล่ะกลับเห็นแต่ไม้
โบราณทำ
โน้
ลากกระโหดไปกินในหู
มันยังคือเก่าอยู่ ทั้งข้าวโพดทั้งมันติเดี๋ยวนี้ทั้งข้าวติ
เกาขี้ไล่เนาะ เกาเด็กหน่อยคนนั้นเป็น
เกี่ยวกับกับอยู่ติ
นี่กับขี้ไล่ ข้างหลังแล้ว
สี่หลังละ
ประมาณ ต้องใส่กันพักก่อน
เอาหลังนี้มีลุ้น
นี่ยังคือเป็นสั่น
อ้าวหงายท้องเป่งเน่งอยู่ หนูยังวะ
ครับ
อ๋อ เก็บไปละหนึ่งแต้ม
หน่อย หนูยังหนูของเขาหน่อย โอ้
เออ
จอบใช่ไหม หนูของเขานี่ไหม
เก็บแล้วหนึ่งแต้ม
โอ้ยหนูมันกินเนาะ
โอ้ ป่าบวนบุบบับบุบบับอยู่ ปลาควันนึง เอาก็คู่ภาษาไหม
กลับที่ไหน แอะ
มันหนูลากกลับหนีแล้ววะ
ทั้งพี่ทั้งพี่
เอ้า เห็นอันนี้เสียกมัดอยู่นี่
มันลันเลย มันกัดเขาโอ้ใหญ่ว่ะ กับซุ้มนี่บ่เด็กน้อยคนนี้บ่ลั่นแท้วะ ไม่กินเลย ห้อยกัดเขากองไอเลยเลย กับซุ้มนี่บ่ดีว่ะ มันเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดบ่เป็นบ่ลั่น กับขี้ไล่
ตัวใหญ่มันอยู่อยู่บ่อะไรมันนั่น หนูพุกอยู่บ่เนี่ย
อ๋อ มันคือกัดเขาอยู่มันคือบ่ถูกว่ะ มันคือบ่ลั่นแท้
เห็นแต่เมีย
เออนี่มันกัดเขากระจายไปพุ่น
หนูน้อยเหรอวะ
เนาะบ่น้อยๆมั้ง ก็สองแล้วเดี๋ยวหน่อยลงหน่อยลงแล้วถือ นี่ไงตัวเดียวคุ้มแล้วเนี่ย ใช่แล้วนี่ สอง สามเจ็ด
หลังนั้นเอาไป
แปดห้าหนึ่ง นี่เป็นตัวใหญ่กัดไปเด้อ โอ้สุดกระต่ายแต่หนูทิ้งหน่อย
ฮะ ถึงวะอ้าว
โอ้ถือกันหนูหน่อยวะ
ถึกอีกหลังมัน มันตายไปเนี่ย
ตายแล้ว ถือกันหนูหน่อย แต่หนูทิ้งหน่อย
สอง สองแต้ม
แต่หนูทิ้งวะ โอ้ บอกแล้ววะ
สองแต้มแล้ว โอ้
ฮึบ ฮึบ
ถือว่า
นี่กองเขาผมหายไปไหนหมด
ลั่นวะ
มาเขามันลากไปกินผู้หรอ คือมันดันวะ
ลากแต่เขาแต่
แม่การทอดเอ็นขี้ไต้ผมไปผู้หรอ คือมันลันวะ
ตัวน้อยวะ
โอ้ตัวน้อยมันก็ลันโลดแหละมันก็ลัน ไอ้ตัวมันกินยังลัน เอ๊ะกับผมลันยากแท้วะ โอ้ เอ้า
เฮียงเฮียเฮียหายวะ
เดี๋ยวหน่อยดิ อืมผมใส่นอกบาท
เฮียงอ่ะ
ขี้ไต้ มันสำเร็จเลยเดี๋ยวอ๋อมูลหลากข้าวโพดมันกินได้เปล่า ขี้ไต้ผมพงไปใส่วะ โอ้ยยังรู้สึกว่า
อืม
บ่หน่อยเลย
ขี่
กัดหอขี้ไต้เนาะ ขี้น้อยเลยเลย อืมเนี่ยหาย มันเยอะหน่อย โอ้ยหายเลย เป็นไปเลย
มันเอาไปกินติ
เดี๋ยวโอ้ยบนขี่มัน
หมุนคักแท้
อ๋อหายเนี่ยเนาะเดี๋ยว พุ่งไปใช่ปะ
สวัสดีครับพบกับช่อง Chan Za
โอ้
วันนี้
บลันวะ
มาหาหนูกันครับ
โอ้บลันวะ
ใส่กับ
ผู้หลังว่ามันกัดกินจนวายอยู่ดิ
กับเหล็ก
มันนี่เละอยู่ไหม
กับเหล็กของเรา
ไม่
สิบเอ็ดไม้
อะไรแล้วนี่
ได้ไปแล้วสอง
คุณหนูหน่อยเลย
เจ็ดหลังละ
อะไรแล้วนี่ สิบเอ็ด สาม
หอดไป
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกสอง
พานอึ่ง พานอึ่งจะมากินหนูนะครับ
กูแล้ว
เบิดละเตี๋ย
สองหลังสองหลังที่ท้ายนี่แหละ ตัวที่เด็ดเติบอยู่
หนูพุกไง ห้องจูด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  ห้องนี่อ่ะ
บ่ห้องอะไรทีก็เรียบร้อยแล้ว เรียบ
เออบ่ลันซ้ำ
อ้าวมุนอุ้ยปุ้ยพูดอ่ะเอาไปพูดอ่ะ มันก็บาลัน เขาผมกองไว้บักหลายเลยพวกเนี่ยเต็มนี่เลยเนาะ มันรู้จนมุนไหมเขาไหม
กินแต่เขาวะ
กลับคือบาลันวะ โอ้ยยังบ่ พูดออกมากัดออกไปเลย ใส่ผิดหนัง ไม้ที่มันต้องใส่ ข้าวโพดใส่เขาไปเนาะ
นี่สองหลังติหลังนึง
สุดท้ายแล้วป่ะ
รุ่นหลังสุดท้าย
โอ้โหเอาไว้
เออ หลังสุดท้าย เป็นตามีหนูหลาย หนูหลายอยู่แต่มันบ่ลั่นเนาะ
ปรับทุกฟงไปข้างใต้เฮ้ย ไงอยู่วะ
เด้อ
เออแต้มนี่นี่แม่
ติดวะ
เออโอเคอยู่แต้มนี่
อ่าหมายสุดท้ายเหรอ
แต้มนี้โอเคครับแต้มนี้ก็ถือว่ารุ่นๆครับ ถือว่าพอได้ลุ้นอยู่ อันนี้เป็นเหยื่อ โอ้หนูน้อยเหยื่อพี่ใต้นะครับ ก็พอได้ลุ้นอยู่หนูกระทุนน้อย
โซโซ
หนูพุกน้อยดิเลย
โซพี่
พุกวะ
จากพุกจากหยัง <laughs> โอ้ สาม สามตัว สามแต้ม พันอึ่ง
แต่ก็ใส่น้ำสิ
จบคลิปครับ
แต่ก็ใส่น้ำร้อนที่ไรนี่
อ้าวโทรศัพท์ตก โอ้นะกลับเป็นสิบ ในหนูสามตัว